สวัสดีค่ะแอดมินโอนะคะ วันนี้โอก็จะพามาดูโต๊ะทำงานกึ่งเคาน์เตอร์ใหม่ของเรานะคะ ที่เอาไว้รับบริการลูกค้าที่เวลามีลูกค้าเข้ามาติดต่อที่หน้าร้านนะคะ เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เป็นโต๊ะทำงานสีน้ำตาลที่เราเคยเห็นในสำนักงานทั่วไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้ว ซึ่งเป็นงานที่สั่งทำจากร้านที่เราขายอุปกรณ์สปานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเลยค่ะ เป็นรูปตัว L นะคะเคาน์เตอร์กึ่งโต๊ะทำงานนะคะ เห็นไหมเอ่ย วัสดุไม้ก็จะทำจากไม้ MDF ที่ เป็นไม้เหมาะที่ทำเฟอร์นิเจอร์ทำเคาน์เตอร์โดยเฉพาะเลย มีความแข็งแรงแน่นหนา ตัวนี้ก็จะเป็นลายหินอ่อนที่แบบว่าเคลือบเมลามีนด้วยนะคะทุกคน อันนี้ก็ป้องกันคราบเลอะคราบสกปรกป้องกันรอยขีดข่วน แล้วก็เน้นการเช็ดทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ ที่สำคัญสวยงาม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูด้านในข้างในตรงนี้เลยว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ โอเคนะคะ นี่ด้านในที่เป็นโต๊ะทำงานเห็นไหมเอ่ย ก็จะมีลิ้นชัก ซึ่งตรงนี้สั่งทำนะคะ สั่งทำตามการใช้งานเลย ตรงนี้ก็เอาไว้เก็บของเก็บเอกสาร อาจจะมีพวกเอกสารมีของใช้ส่วนตัวของกินอะไรแบบนี้เนาะ ตรงนี้ก็ สำหรับล็อกได้ด้วยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ก็มีลิ้นชักเหมือนกัน ล็อกได้เหมือนกันนะคะ เอาไว้เก็บของ นี่ค่ะ ตรงนี้ถัดมาก็จะเป็นเอามีอันตัวนี้ก็เอาไว้สำหรับ เก็บเงินนะคะ เมื่อก่อนเราวางด้านบนตรงนี้มันจะกินพื้นที่ไป เห็นไหมเรา สั่งช่างสั่งให้ช่างผลิตตรงช่องนี้ให้วางได้พอดี ก็คือพอดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็เอาไว้วางของอเนกประสงค์ได้เลย ตรงนี้นะคะ เอาไว้ มีลิ้นชักล็อกได้ ตอบโจทย์การใช้งาน ตัวนี้ก็เอาไว้เก็บของ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ตรงนี้ก็ เอาไว้รับลูกค้าเนาะ ใช้งานได้ดีมากเลยตัวนี้ นี่มีพัดลมน้อยด้วย ตอบโจทย์มาก เพราะว่ามันร้อนนะคะ โอเค ด้านในก็จะประมาณนี้นะคะ เคาน์เตอร์ตัวนี้นะคะ สั่งทำซึ่งเป็นร้าน เป็นที่เดียวกันกับที่เราทำเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าทำเตียงตู้อบด้วยเป็นที่เดียวกันที่ผลิตนะคะ ใครที่สนใจเคาน์เตอร์แบบไหนนะคะ มีให้เลือกหลายรูปแบบ อาจจะสั่งเป็นแบบว่าลายหินอ่อนแบบที่โอรีวิวตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าขนาดเนี่ยสามารถสั่งทำได้ตามขนาดที่คุณลูกค้าต้องการเลย ตามขนาดหน้างานเลยว่ากว้างแคบลึกสูงเท่าไหร่ยังไงต้องการแบบไหน สามารถแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ โอเค ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ